โอ้มีสั่งมันมาล่มก่อพงก่อไฟเบิด
เลยเออ เออ โอ้แถวนี้มีสร้างคือกันเนาะ
โอ้ย ต้องพาพุ่มแล้วของตัวดีขึ้นกันแล้ว
เขา เออ
โอ้โหออกมาเนี่ยต่ำเบิ่มมาช่วย
เออ
ก็อยากขี่เร็ว
เห็นได้ขี่มัน
กองปลาไผ่ลงมาเห็นนี่
เห็นได้ขี่มันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไอ้ขับรถขึ้นเขาครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามารีวิวถนนไป
เราจะไป หมู่บ้านปิล็อก
บ้านอีต่องปิล็อก
พาไปเที่ยวหมู่บ้าน
สำหรับระยะทางจาก
300 กว่าโค้งก็ว่าอีตัวนี้ไง
อำเภอเมืองกาญจนบุรี
หมู่บ้านปีล็อก สองปีล็อก
ถึงหมู่บ้านอีต่องปิล็อก 216.6 กิโลเมตร
ไปหาชมบรรยากาศ
สำหรับถนนเส้นนี้
สำหรับผู้มักบรรยากาศ
จะมีโค้งเป็นรูปตัวเอส
ธรรมชาติ
จำนวน 399 โค้ง
หลมผม
ได้
สำหรับไผที่ชอบบรรยากาศแบบนี้
กล้วยออกมา ลากกล้วยลงมาด้วย
ติดตามไปนำกันยาวๆเลยครับ
ลาก
ตอนนั้นคือมันเป็นตะขี้ตัวนี้ไง
เออ
สถานที่ต่อไปที่จะพาไปชม คือเนินช้างศึก เนินช้างศึกเป็นสถานที่ชมวิว
เออ
ที่นักท่องเที่ยวที่นิยมกันมาชมพระอาทิตย์ตกดิน
จักโค้งก็
แล้วก็สิพาไปต่อ
300กว่าโค้ง
300กว่าโค้งไว้
ไปชมน้ำตก
สามสี่หอดละ
เมื่อกี้นี่เหี่ยวเมื่อกี้นี่
จ๊อกกะดิ่ง เป็นน้ำตกที่สีสวยครับ
300 กว่า โอ้ยมันหลายโพด 300กว่าโค้ง
สำหรับสีน้ำจะออกเป็นสีฟ้ามีความงดงาม
เป็นด่านบ่
สำหรับไผที่ชอบบรรยากาศแบบนี้บ่ควรพลาดครับ
ใส่แม่กัน
เออ
ห้างกับพังนี่เดี๋ยวนี้ ผมซื้อ300โค้งอยู่เบิ่ง
เออคนน่ะ โค้งก็โค้งอีหลี
ตัวเบิ่งนี่นี่มั่งขึ้นโอ้พอมีสิทธิ์หลวงเนี่ยใหญ่เหี่ยว
เออ ดินก็โยดลงสนั่นคือกันเนาะ
เออ
คนน่ะ คนน่ะ คนน่ะดินโยดลง
มาอย่างวะ
เฮ้ย ใจมักใจมัก ใจมักแนวธรรมศาสตร์
นู่นน่ะมันโดดลงไปเลยถนน นักก็สังขะอีตัวนี้ห้าง
เออ หนักกว่าโอ้โหสังขาถือว่าดี โอ้ย300โค้ง300โค้ง
สร้างกอง
โอ้ยสร้างกองลง มีร่องรอย สร้างกองกิน ใบไม้ กินใบไผ่ กินแล้วขี้ให้พร้อมแล้ว ก็จังไว้หูว่าสร้าง ที่ละโค้งโอ้ย
เสื่อมอยู่แล้วว่า300โค้ง
ดินสไลด์เนาะดินมันสไลด์ลงมา เออ บรรยากาศแน่นอนขนาด เอา อันนี้ซ่องกระจก กระจกกระแตกเพราะกระจก
ก็ที่เกี่ยวก็ที่เกาะไปเบิดตัว
เออ
โอ้อันตรายดินอะไรขนาดดินอะไรเขาไม่ได้ออกไปได้เนี่ยติดแล้วนี่เดี๋ยวฝนตก
เออ เออโอ้
โอ้มีแต่เหว ฟังขวามีแต่เหวเลยเนี่ย
อืม ส้มส้มส้มบรรยากาศไปนำกันครับ
ขึ้นอย่างเดียวครับไม่มีลงครับ
แน่นอนขนาดโอ้
ขึ้นอย่างเดียวครับไม่มีลงครับ หวังไปเห็นวิวของหมูเลยแบบนี้ นอนอย่างเดียว
กูนอนก็นอน
อยู่ยังปลา
ขึ้นอย่างเดียวครับไม่มีลงครับ
เอ้ย
เตรียมมาไว้หรอก
ยัง
เราเตรียมมาไว้หรอก
ยังกันนะ
แต่เราเตรียมมาไว้เราเรื่องการน้ำมันเรื่องโป่งก่อน มันจะเรียนเกียร์ตกเกียร์อยู่
พวก
โอ้น่ะโอ้น่ะ
คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิก
โอ้น่ะเออคักสีคักรถ
โอ้แน่นอนเลยว่ะ
มันตายทำหนัง
หวังมึงตายเลยเทิร์นเกียร์ ขี้แตกแล้วมึง
ไม่กันสั้นข้อยก็ บ่ทนได้สิเอียงนำรถได้ไม้กันสั่นก็ได้มันเอียงเอง ถือว่ามันเก่งหลายเติบอยู่ เอียงไปตามรถเอียง
โอ้รถคลาสสิก
เออ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
ย่านได้สร้างโค้งมากบอกเลยไม่ได้ขี่สร้าง
โอ้ย
โค้งมาปึ้มมันนี่โค้งโอ้สมซื้อมัน300กว่าโค้งอยู่หรอก
กลางเว้น กลางเว้นบ่ออกดอกออกกลางคืนข้อยว่าเนาะ
ตอนนี้นะมันจะบ่เห็นบ่อยู่เขาใหญ่มันเอาอะไรมันออกเลย เขาขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาไม่ได้ลงเลยเนี่ย
เออ
30 กิโล
พี่เท่าไหร่วะ
ทางช้างเผือก7 กิโล
อ่าน
แตกมาทุกอันกระจก
เบิ่งกระจกสองทาง อ่านบ่มีกระจกครับ
แตกมาทุกอัน
แตกว่าผู้อัน
ก็อยู่มีคนหู
อันนี้มี
อันนี้มีสภาพ
โอ้ยอันนี้ก็แตกคือกัน โอ้ยเห็นว่าเป็น10เป็น20แล้วบ่มีอันดีที่กันแตกเบิด เป็นหุบเขาเนาะแต่มันเป็นแนวนี้เนาะ
ใจไปน้ำเขา
เป็นหุบเขาข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็นหุบเขา เป็นเหวข้างล่างเป็นเหว แต่ว่ามันได้เฮ็ดเลาะไปจังซี่ เพราะว่าเขาแถวนี้เป็นเขา หินปูน เป็นเขาหินปูนเขาสั้น นี่ให้เบิ่งมันเป็นหุบเขาแนวนี้ โอ้
มันก่อปูนกันสไลด์เห็นมั้ย
โอ้ โอ้ เป็นหุบเขา เป็นหุบเขาไปตลอดทางเลยยังว่ามันหลายโค้ง300โค้ง
300กว่าโค้งกับ400โค้ง
เออ จะเป็น300เท่าไรล่ะตั้ง300กว่าอยู่ที่
390ผมเท่าไหร่นี่แหละ
โอ้390โค้งมันบ่น้อยเด้อ
30 กิโลเด้นี่390โค้ง
อืม
30 กิโลเด้
โอ้ยจัดวันลายเนี่ย โอ้บางทีเป็นหุบเขา พยายามสิถ่ายให้เห็นแต่ว่ามันเห็นยากมันถ่ายในรถเนาะนั่นหุบเขาเนี่ยหุบเขา
เดี๋ยว แตกอีกแล้วกระจก
เออ แตกวัดกระจก นะ กระจกสองทางเพราะ มันเป็นทางโค้งเขาใส่กระจกไว้น้ำพิมพ์ทาง พอได้ซ่อมมาเห็นรถไปรถมา
28 กิโล คุณอาจจะไล่ต้องเลย
เออ
มาตอนกลางคืนนี่ตายเลยเฮานี่
โอ้
ดีแต่ว่ามาตอนกลางเว้นตอนกลางคืนนี่โอ้โหจะไปไหนมาไสได้ตายเลย
วัดปิล็อก
มอไซค์แทนที่มันสิฟ้าวแซงเขาไปดิ
มันยัง ล่ะ มันยังล่ะ
ลูกลังอ่ะแหล้วมันเป็นหยัง
ที่ชมวิวไปเรื่อยๆกัน้
โอ ย
มาเที่ยวมันบ่รีบ
โอนพายไปคุณขอบหุบไม่ได้หุบเอา
จะหุบเขา โอ้ อ้าว
ส้มวิวมันได้กินฝุ่นแล้วส้มวิว
<laughs> ไงกุ๊กที่บ่ทางนี่เฮ็ดทางใหม่
รถเพิ่งล่างมามึงเอ้ยมึงส้มวิวบ่มึงได้กินฝุ่นแล้วมึง ว่าฟ้าวไปอ่ะ
ไงกุ๊กที่ ไงกุ๊กที่พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นถนนเลยล่ะมึง
<laughs> ไงจนบ่เห็นถนน ว่ามันอยู่ในดงในป่าโหลดบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศอยู่ในดงในป่า
ยังมีคนมาเที่ยวขาลง
เออ บอกมาเที่ยวกันมา เอ้า
โอ้กูบ่เห็นถนนเลย
ไงกุ๊กที่พี่น้อง บรรยากาศกัน ลอดป่าไผ่ป่าใหม่ไปแล้ว
ไงกบเทียบ ก็ยังพากันมาเนาะมาหยาป่านนี้ก็ได้
มักหลาย
มาหยาป่านนี้กูยังพากันมุดมาเนาะ เอ้ยทั้งลูกลังทั้งขึ้นเขาทั้งโค้ง โอ้ยทั้งขี้ฝุ่น บ่ต้องบอกดอกมันสำรวจมาหลายแล้ว ไม่เขียนไป
สร้าง
ระวังถนนชำรุดว่าแต่เพิ่นว่า แม่มึงนี่ ไงงองนี่ ไปหำ
จุดชมวิว
ส้มบ่ค่อยมาส้มอย่างเนาะพากลับไปได้
จุดชมวิว เป็นยัง เออ
เรื่องยังเป็น